นี้มาพบกับระบบรายงานความก้าวหน้าโครงการออนไลน์สำนัก หก การเข้าใช้งานระบบ เปิดเว็บเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตของเครื่อง จากนั้นพิมพ์คำว่า เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช รีพอร์ตติ้ง ดอท ไทยเฮลท์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หน้าจอจะแสดงผลดังรูปขวามือ ข้อแนะนำการใช้งาน ควรใช้เว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome เพื่อความเสถียรในการใช้งานของระบบ เมื่อเข้าสู่หน้าจอหลัก คลิกเลือกผู้รับผิดชอบโครงการ รหัสโครงการ และรหัสผ่าน สามารถดูได้จากแบบข้อตกลงสำหรับโครงการที่ทำไว้กับสสส โดยรหัสโครงการตัวอย่างเช่น หกสองขีดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รหัสผ่านเลขที่ข้อตกลง เช่น หกสองขีดศูนย์ศูนย์ขีดศูนย์สี่เก้าห้า จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วหน้าจอจะแสดงภาพรวมโครงการประกอบด้วยชื่อผู้รับผิดชอบโครงการ ชื่อโครงการ รหัสโครงการ เลขที่สัญญา รหัสระยะเวลาโครงการ สถานะโครงการ ตารางแสดงภาพรวมโครงการ รายละเอียดงวดงานงวดเงินของโครงการ ซึ่งบางโครงการจะมีสองงวด หรือบางโครงการอาจจะแบ่งตามสามงวด อันนี้ขึ้นอยู่กับที่ทำสัญญากับสสส และหน้าจอนี้ยังแสดงสถานะการโอนเงินจากสสส หรือการส่งรายงานงวดในแต่ละงวดด้วยค่ะ